ชื่อและยี่ห้อเป็นของญี่ปุ่น แต่อยู่ในไทย อะไรทุกอย่างเป็นของยุโรป อันนี้ก็คือ ฟูโซ รถ รถรุ่นนี้นี่เดิมที่เป็นของมิตซูบิชิฟูโซ แต่ว่าเป็นได้แต่ชื่อกับยี่ห้อครับ แต่ว่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นของ Benz เบิด เดี๋ยวมาลองคุยกันกับโชเฟอร์เพิ่นก่อนว่ามันการใช้งานมันสิเป็นจั่งใด รถคล้ายๆไอ้เบนซ์เนาะ
ถ้าเป็นของไทยของอันนั้นมาบอก
ต่อมาแตะนอกเล่นบ่นี่ บนแหนบ
เออมันมันมันมาเบิดหัวเบิดกับสี่ มา
มันกะตี้แต่ว่าเฮามาต่อครับ
ต่อต่อดำเอง
ต่อดำเองถ้าแก้เพิ่นต่อดำเองเนาะ นี่มันเป็นเป็นสองร้อยกว่าแรงกันบ่
สองร้อยแปดสิบ
เป็นรถสิบล้อเป็น เครื่องนี่เป็นเครื่องของ benz
ของเบน
เขาเขาคล้ายๆกับรถฟอร์ตอนนี่ก็เป็นเครื่องคอมมินเนาะ
พวก พวกเครื่องไทยนี่ก็ของเบน
ของ benz เอ้า เครื่องของ benz
ครับพวกกันอันนี้ของเบนเบิดนี่มีแต่พวก
เครื่อง
หัวหัวรถพวกกันนี่นะมันเป็นของ ผู้โซ่
โอ้เป็นแสดงว่าก็ คือกันกับฟอร์ตอนเนาะเพราะว่ากันนี่ก็ คล้ายๆวันโวสแกนเนียกัน
ครับ แต่ว่าหัวอันคล้ายๆแบบออกมาเหมือนสแกนเนี่ยแต่ว่าเบิ่งสักครั้งนี่คือฟอนโบอะ
เบิ่ง
เนาะ
เอาอยู่ในลาวเนี่ยเขาแล่นฉีกกระดาษกวดแล้ว
อืม
อันนี้เฟื่องท้ายมันเป็นสองระบบบ่ติ
สองระบบ
เพราะตอนกับสองระบบคือกันเด้
ดี แอล ล่ะสอง
ดี แอล อันหนึงที่ระบบที่สองคือหมายความว่า
กดล็อกเดียวเนี่ยมันมีสองล็อก
เออมีเออ
ล็อกล็อกล็อกเดียวสีสีไฟไฟจะขึ้น บัดบัดล็อกสองมันสิมีเสียงดังตืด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 ขึ้นมันก็ อันเลย
อืม
ผมก็บ่ฮู้ว่ามันสิอันแบบใดนะมีเกียร์หนึ่งพิเศษอีก
เกียร์กับมีสองระบบคือกัน
สองระบบเกียร์หนึ่งพิเศษ
เกียร์หนึ่งพิเศษเกียร์ธรรมดาหนึ่งธรรมดา โอ้ คือกันกับตัวนี้เลย
เกียร์พิเศษนี่ตบหักลงสุดแล้วก็
ถ้า
เกียร์
ถ้าบ่ ถ้าบ่ล้มฮอดสิบล้อนี่บ่ บ่มีอยู่
บ่ ขึ้นบ่ขึ้นหยังนี่บ่โอ้เพราะมันนะนั่นบ่
ตับแรงไฟฟ้าตัวนี้เนาะ
ไฟฟ้าครับ
มันนี่เท่าไหร่ยาวๆ
สองร้อยห้าสิบครับถ้าถ้าเป็นหัวลากมันสิเป็นเป็นสี่ร้อย
โอ้ ฟูโซนี่มัน มันบ่ค่อยมันเป็นรถแรงเนาะ
ครับ โอ้แต่มันมากับปิจูแบบอีหลงพวก ตาเหลื่อมๆนะนั่นแล้วรุ่นสุดท้ายว่ามันมิจู
อันนี้มันก็เป็นดิซูตัวบ่แม่นบ่
บ่ครับ เป็นผู้สู้โดยตรงเลย
ฟูโซโดยตรงเลยบ่
ครับ
มันเป็นยี่ห้อฟูโซวะติ
ครับ ยี่ห้อผู้โซ่แต่ว่าเบ็ดเกิดก็จังวันโวไปร่วมครับ ไปไปร่วมกับ อันนั้นนะนิสสันน่ะอยู่ดีน่ะเห็นบ่
โอ้ เอ้าตะกี้เขาว่าบักหลงฟูโซก็ยังมีเนาะ ตะกี้นะเขาว่ามิตซูบักหลงฟูโซ
เออนี่นี่มันเป็นมันเป็นรุ่นของผู้โซ่เลยมันบ่ได้มาร่วมกับมิตซู มันมาร่วมกับเบนซ์ที่บัดนี้
โอ้ เกียร์เป็นเกียร์แนวไหนเกียร์นี่
เกียร์ตบครับ
เกียร์ตบเป็นเกียร์ตัดเอฟคือกันล่ะติ
ครับ
แต่
แบบเขารอบเดียวกันเขาตบ
ครับ
เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่แล้วก็ตบเลยแบบนี้ตบ
ผมผม เออเต้าเป็นเป็นเต้ากระต่ายล่ะ
ครับ
บานนี้ก็เกียร์นี่
แปดครับ
แปดโอ้จะ
ว่าดีบ่ได้กดขึ้นดีดขึ้นดีดลงนั้นมันเป็นตบตบเกียร์
โอ้เป็นตบเออเป็นเป็นเกียร์แซดเอธรรมดากัน
ครับ ครับ
พาผมเขาก็แค่ผมจริงๆผมนึกว่าถ้าเป็นรถไอ้ มิตซูเลยแต่ว่ามันเป็นยี่ห้อฟูโซ่วะติ
บ่บ่ เป็นผู้โซ่
สิบน็อต ผมเครื่องนี่
กระทะมันกับบ่ ขอบมันนี่กับบ่บ่คือบ้านคือเมืองเขาดิ
ฮะ เจ้
ครับ ลาดลาดยางเขาจนนั่นน่ะเนาะ
เป็นยังไง
แบบขอบคิวคิววันนี้
เป็นอย่างในกันล่ะติ
ครับยางในคือกัน
สองร้อยสี่นี่เอาบ่อยู่ว่าติถ้าติดลมนี่ ไฟท้ายก็ แอล อี ดี คือกัน
แบบพวกหนารถพวกกันนั่นบ่ใส่ดอกจันบ่มีน็อตบ่มีน็อตขันน็อตจันหรอก
ฮะ
ใส่ดอกจัน น็อตพวกกุญแจดอกจันนะ
เบิ่งเบิ่งได้บ่นี่
ได้ครับ ข้างนี้ ก็ลอกประตูผุนเลยแบบบ่มีลืมหรอกว่ากุญแจอยู่ลืมในรถ
โอ้แกแก แซด เอฟ
ครับ
โอ้ทางไหนก็ อืม มันคล้ายๆรถสิบล้อล่ะเนาะแต่ว่ามันคือคือเบนซ์เนาะ
ครับ
เบนซ์ก็
เป็นเป็น
ผมว่ามันเป็น
เบนนะเครื่องมัน
เครื่องเบนซ์
เครื่องเบน
แต่ว่ายี่ห้อนี่
ของผู้ส่ง
ฟูโซ เบนซ์มันเป็น
ปรับเบาะนอนอย่างกว้างนี่นี่
อืมมัน
ถ้าหัวหลากมันจะมีแคบ
มันยามนอนเฮาเรียนบ่บ่
บ่ครับพับเบาะลง
พระบ่ลง
พับตัวนี้ลงเลย
พอตัวนี้ลงเอาบ่คนนั่ง โอ้พับบ่ลงสิ แล้วเอาบ่นี่ลง
ครับ
นอนได้เลยโอ้โห
โอ้ยังกว้าง กว้างกว่าพวกนอนแคบอีกนอนนอนอยู่สูงเหมือนนั้นนี่
ว่า เจ้
<laughs> นอน
อืมเอาลงแล้วมันก็สูงเนาะ
ครับ รถลงมันก็อยู่แค่นี้แหละ
อืมโงกลงสิเนาะโอ้ครับครับครับบ่ต้อง
ถ้าขนาดเบาะแคบก็ยังบ่กว้างกว่านี้เนาะ
ผมก็เคยเห็นรถเปลี่ยนอยู่เด้ที่ว่าเขาแล่นน้ำมัน หัวมันก็แปรๆดอกผมเป็นหัวแปรเขาเอิ้นเนาะ อันนี้ก็คล้ายกันล่ะแต่ว่ามันต้อง สิสิเป็นรถมีแคปคือว่าล่ะ อืม เกียร์ แซด เอฟ ระบบคอนโซลข้างในมันก็ ใส่ได้ครับ
ถ้า เฟืองถ่ายมันมีสองระบบนี่ถ้า ถ้าถ้าเขากดอันแรก นี่อันแรก อันสอง นะ
อันนี้บ่อยู่เลยเห็นบ่ถ้าแม่นว่าติดลมนี่
ครับโบอยู่ดิ่นขึ้นพุดเลย
มีระบบ ไฟหน้าปัดเป็น คำนวณน้ำมันพร้อม
คำนวณน่ะ จากดิดเหลือจากเปอร์เซ็นต์หูเบิดนี่
เดี๋ยวนี้กินจักเปอร์เซ็นต์
เหลือเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มัน มันเต็มที่คำนวณให้เลยว่า เฮาวิ่ง เท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า
เดี๋ยวนี้
เออ
โอ้คล้ายๆกัน
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าคือเฉลี่ย
เฉลี่ยให้เลย
เฉลี่ยว่ารถหนักรถเบากินซับนี่
แล้วแล้วรถนะรถอันอีกมันก็สิอีกแบบหนึ่งกินอีกแบบหนึ่ง มันสิขึ้นเลย
อันนี้รถเบาป่ะเนี่ย
รถเบาครับ
มันขึ้นวางได้รถเบา
หนึ่งจุดห้า ตะกี้มันมันขึ้นหนึ่งจุดเก้าบัดนี้มันขึ้นหนึ่งจุดห้าผมก็บ่ฮู้กัน
โอ้ของผมนี่สี่สิบหกเดียวนี่บ่ทันเสียบอยู่ มันคำนวณตลอดหนัก
แม่นบ่
รถเบารถเบามันก็เฉลี่ย
รถเบา เฉลี่ยให้
ครับ ครับเอาซะละขอบคุณหลาย
ๆครับผมครับ
ได้ความรู้หลายอยู่กับรถรุ่นเนี่ยหอก็ฮู้จัก อัตราการกินน้ำมันตอนลงเขานี่ซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวที่ไปเบิ่งตอนขึ้นเขาเด้อมันกินซ้ำกันกับรถหนักพุ่นเด้ รถเบาอ่ะ รถหนักกับรถเบากินซ้ำกันเลยอัตรา การขึ้นเขาตอนขึ้นเขา โอ้ยบ่ธรรมดาหรอกครับ มีการเฉลี่ยให้เบิ่ง บอกเลยว่ายังบ่ทันเสพตอนที่ อีกโดนครับอีกโดน
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่ <laughs> พ่อเพื่อนเก่าแต่บ่รู้จักเพื่อน